สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง อันนี้กำลัง เจ็ดโมงกว่าครับกำลังมาหอดปลา พอดีกะ มาหอดปลาบางหันครับก็เลยย่างเขามา มาพอห้างหนึ่งครับผม แล้วก็ไผ่น้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ว่าจะมีหัวหน้ำบ่เมื่อวานฝนตกแห้งครับผมเขตนี้ วันนี้ก็ ขึ้นมาไกลเติบอยู่ วานฝนตกก็ได้กลับบ้านขึ้น นี่ก็มาข้างๆครับหมองเก่า แต่ป่านี่บ่ทันได้เคยเข้าครับผมเดี๋ยวมาจัดเลยครับห้างหนึ่งครับผม เอาไผ่น้ำก็พอดีมาอยู่ข้างเขาตัดทิ้งไว้พอดีเลยครับผม มะพอดีเลยไม่ต้องไปหาใหม่ ก็ได้เอาไม้กาดครับผม วิธีเอากอไผ่น้ำครับผม ดับผ่านคลอง เอาง่ายที่สุดนี่คือ ต้องเอาไม้กาดครับผม บางคนนี่ ยืนตัดก็จะขึ้นไปหอดมันบ่หอดง่ายหรอกครับน้ำใส่เวลาโดนเติบ อันนี้ก็ไม้ไผ่กาดก็ต้องใส่เวลาโดดครับ บ่แม่นง่ายคือกันครับ ต้องหาหม่องยืนให้ได้ นี่พี่น้อง อยู่กลางกอไผ่น้ำเลยครับอยู่ห้างนี้ ครับผม เดี๋ยวเรามาจัดครับผม น้ำปลาพวกนี้มันจะค่อนข้างเนี่ยแบบ เอายากแน่อยู่ครับ แต่ก็ บ่เหลือผ่านของจัดคือเก่าครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันตอน ในเป่าว่าจะมีหัวหน้ำบ่ครับผมไปลุ้นกัน เดี๋ยวให้พรานคอง เล่ม น้ำเล่มหยังออกเหมือนกันครับ ต้องใส่เวลาครับผม ตอนนี้พรานคองกับถาง ถางกันมาเติบหนึงแล้วครับตอนนี้ ถางกันมาเติบหนึงแล้ว ใส่เวลาถางกะ เติบหนึงแล้วครับแต่กับว่าท่านในหอดครับผม แต่แนมเบิ่งกะหัวน้ำหวานก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่ครับ เป็นมิม บ่เป็นมิมเก่าครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทียนึงครับผมเดี๋ยวให้พรานคองถางอีกก่อนครับ บ่ทันได้เลี้ยวครับผม ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่ครับกอไผ่น้ำครับ เดี๋ยวเราเบิ่งอีกรอบนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวถางอีกเล็กน้อยก่อนครับ พี่น้อง ทางกันมาเรียบร้อยครับผม พี่น้องคนมันนี่ไงครับผม สวยๆครับ ครั้งแรกครับผมพานคล้อง หมานหมานครับผม ขอไฟน้ำครับ ตอนนี้กำลัง ตัดเข้ามาเรียบร้อยครับผม กับหัวน้ำหวานใหญ่ครับ ถือว่างามครับเอาสำนีนะ พี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างอีกเทีนึงครับพอดีเดี๋ยวฝ่าฝ่าเนี่ยกำลังเหมือนนี้กำลัง เข้ามาครับ กำลังได้หางแหลกครับผมแหกหมานครับผม ไม่ขาดเร็วในจังหน่อยครับพี่น้อง ตอนนี้พานคล้องเอาลงมาข้างล่างแล้วครับ <coughs> พี่น้อง มันหวานอุ้มๆครับผม หวานอุ้มครับทางนี้ บ่ถือว่าแก่ครับผม อ่อนครับ ครับ อือหือ สวยครับผม แต้มแรกครับพี่น้อง เสาร์นี้แหกหมานครับผมหมานหมาน เดี๋ยวเอาสำนีแล้วครับคลิปนี้ พอดีเพิ่งเข้ามาครับกำลังได้หางแรกครับบ่อยากเป็นเสียเป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวมันเสียบ่ได้บินกลับบ้านนะพี่น้อง เอาครับผมสวัสดีครับฝากติดตามช่อง YouTube ไปด้วยครับเด้อ ครับผม